อันนี้ก็ได้เวลามาแลเบ็ดในนี้ก็เนี่ยได้รู้สึกว่าจะติดหนึ่งตัวครับผมนะครับ ไม่รู้ว่าตัวใหญ่อ๋อนี่ สีเบงเต่งตึงแล้วครับผม ตายแล้วครับ ตานี้เบ็ดขาดเลยพี่น้องเอ้ย ปลาไปพันกินกัดสายนะครับ นั่นผมตรงไปตรงนั้น กัดสายขาดเลยพี่น้อง เสียดาย น่าจะตัวเฒ่าผมว่า สวัสดีครับผม พบกับผมช่องวิถีคนหากินแบบบ้านๆ นะครับ วันนี้ก็มายังทุ่งนานะครับผม ไม่เชิงทุ่งนา เป็นเหมือนสายห้วยนะครับ ของลำคลองนะครับ แต่ว่าเป็นแบบไกลๆ นานะครับ วันนี้ก็ผมอีมาตรงปลาไหลแลนะครับ มาหารูปลาไหลครับผม แต่ว่าดั้งเดิมแล้วผมก็ไม่เคยหานะครับ ว่าไม่รู้ด้วยซ้ำว่ารูปลาไหลเป็นพรือนะครับ ดูจากตามคลิปนะครับ ว่าวิธีการหารูปลาไหลหาแบบพรือ แต่ไม่รู้แยงผิดแรงถูกนะครับ ว่าได้รูปลาไหลว่ารูปูนะครับ เห็นมันอยู่ตามริมลิ่งนะครับ อันนี้คือครั้งแรกเลยครับผม ครั้งแรกของผมเลย แต่ว่าหารูปลาไหลนะครับ คือไม่เคยเจอ ไม่เคยหานะครับ ดูแต่ในคลิปว่าเขาหารูปลาไหลกันแบบไหนนะครับ ผมก็ลองมาทำแลครับผม โดยนี่ครับ ผมจะใส่เบ็ดครับผมนะครับ เหยื่อ ใช้เบ็ดโฟมนะครับ เบ็ดลำนะครับ มันง่ายดีครับผมนะครับ เบ็ดลำ แล้วก็ใช้เหยื่อหมูครับผม นี่หมูแดงครับผม ใช้เหยื่อหมูแดงนะครับ น่าจะเห็นตามคลิปนั้น มันมีทีเด็ดครับผมนะครับ หมูแดงนะครับ แต่ว่าปัญหาก็คือไม่รู้ว่าผมอีแยงไปเจอรูปลาไหลหรือว่ารูปูนะครับ เดี๋ยวก็ติดตามชมนะครับ เดี๋ยวเราไปหารูปลาไหลกันครับผมนะครับ นี่นะครับ เป็นสายห้วยแบบนี้นะครับ นี่ครับ ตามริมหญ้าแบบนี้ไม่รู้ว่ามีไหมนะครับ นี่ตามริมหญ้าแบบนี้นะครับ เห็นตามในคลิปก็ว่าตามริมลิ่งครับผม แล้วก็เป็นรูนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าหาพันพรือนะครับ ว่ารูปลาไหลนั้นอยู่บนปลือครับ เอาใจช่วยกันนะครับผมนะครับ ผมก็ กลางแรกเมื่อนะครับผมหารูปลาไหลนี่ ไม่ใช่รูนี่ว่าอยู่บนปลือนะครับเอ็นก็ว่าตามกบลิงเราก็ ลองเล่กันครับผมนะครับ ไม่รู้เจอรูปลาไหลว่ารูปูเดี๋ยวก็รู้ครับพี่น้อง นะครับ <laughs> กลางแรก เนี่ยไม่รู้รูอะไรแต่ว่าพี่น้องเออ พบแล้วนะครับ ไม่แน่ใจว่าเห็นไหมนะครับ นี่นะครับ นี่ครับ รูครับผม ไม่รู้ว่ารูปลาไหลว่ารูอะไรนะครับ แต่ว่าเล่ตรงเก่าๆแล้วนะครับ เดี๋ยวปันปลือก็แย่งตังไว้สักตาก่อนครับผมนะครับ เห็นเขาเกี่ยวกันแบบนี้ครับผมนะครับ การลงเล่ ไอ้ก็หวานี่แต่ว่า ไม่ได้ทำด้วยตัวเองอย่าไปเชื่อครับผมนะครับคำว่าก็หวานี่ไม่เชื่อปึ๊ดต้องลงด้วยตัวเองครับผมนะครับ ต้องโป๊กับไม้ลักครับผมไม้ลัก มันเป็นเรื่องกับ อยากพี่น้องเออ นะครับ อยาก ไม่ยังไงเลยครับยิงเป็นป้าวันนี้ นะครับ แต่ก็ ไม่ละความพยายาม แต่เดี๋ยวถ้าว่าบังเกิดว่าไม่ได้จริงๆก็ ตรงเลยครับผมตรงในตามป่าหญ้านะครับ มันก็ถ้าอยู่แถวนั้นมันก็คงจะ ออกมากินนะครับ แต่ว่าไม่เจอจริงๆนะครับ ถ้าหารูไม่เจอนะครับโอเคครับเดี๋ยว ผมก็อยาก ก็ใส่เบ็ดก่อนนะครับ แต่ว่าหารูกันนั่นกันมันจะละกิดกับผมนะครับเดี๋ยวก็ ถ้าหารูไม่ได้ก็เดี๋ยว ตรงกับผมนะครับเกี่ยวเกี่ยวแล้วก็ตรงนะครับโดยเหยื่อหมูสดนะครับ เดี๋ยวค่อยมาแล่กันกับผมนะครับว่าอีม่านหรือเปล่านะครับเอาใจช่วยนะครับพี่น้องนะครับ นี่ครับ เนี่ยครับคือปัญหาสิ่งที่เจอนะครับ ก็คือนี่ครับ ได้มาแล้วครับผม ไม่ทราบว่าเห็นไหมครับผม นี่ ปลิงปลาไหลควายครับ อันนี้ยังตัวเล็กเลยครับผม เพิ่งกัด มันแสบๆ เลย เดี๋ยวตีนผมลงน้ำครับผมนะครับ เนี่ย ปลาไหลควายครับผม กระดึบกระดึบเลยครับ ปลาไหลควาย เนี่ย ตีนหลอน้ำไม่ได้เลยครับ ปลิงเยอะครับทีนี้ โอเค นะครับ ก็ลุยกันต่อครับผม อย่าไปกลัวครับ การทำมาหากินอย่าไปกลัวครับผม สวัสดีครับผม ตอนนี้ก็ได้เวลามาแล้วครับผม ตอนนี้ก็ตี 5 แล้ว ไม่รู้ว่าติดมั่งไหมว่าพรือนะครับ เหน่งครับผม ไม่มีนะวะ ไม่รู้รูปูว่ารูอะไรเลย เหยื่อยังอยู่เหมือนเดิมครับผม มันเลยนะครับ เนี่ย ยังอยู่เหมือนเดิมครับผม ไม่เปื้อน ก็ไม่เหมือนกันครับผม รู้สึกว่าจะติดหนึ่งตัวครับผมนะครับ ไม่รู้ว่าตัวใหญ่ อ๋อ นี่ สีเบงเต่งตึงเลยครับผม ตายแล้วครับ ใส่ประมาณหัวแม่มือครับผม พอสามปัดพอดีนะครับ สามปัดเป็ดพอดีนะครับ สีเบงเต่งตึงเลย ตายเสียแล้วครับผม สามปัดพอดีเลย ใส่สวยครับ เนี่ย ปลาไหลครับผม ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่ ผมไม่ค่อยหาญลงน้ำนะ ตรงนี้ปลิงเยอะครับผมนะครับ ปลิงเพ บอกได้คำเดียวว่าปลิงเพ เดี๋ยวผมก็หยาดแกก่อนครับ ไม่รู้ปลาไปพันอยู่พรือครับ แต่ว่าตรงปลาไหลนี่ต้องเข้าใจสักนิดครับผม <laughs> ลำบากสักนิด เพราะว่ามันชอบเอาไปพันนะครับ โอเค เดี๋ยวผมก็หยาดแก ผมก็แกะก่อนนะครับ โอ้ สายตึงๆ แล้วดิ ติดมั่งไหมวะ สายตึงครับพี่น้องเอ้ย แต่ไม่รู้ว่าติดไหมนะครับ หลุดครับผม หลุด หลุด เอาเลยแล้วพี่น้องเอ้ย จ้าอันนี้แลตึงๆ ครับผม ไม่รู้ว่าอีพันพรือนะครับ ส่วนมากแต่ว่า นี่เดี๋ยวปลามันขี้ ปลาไหลมันขี้พันครับผม ปรากฏว่าปลาพันหลุดหมดเลยอะครับผมนะครับ มันจะขี้พันนะครับ โอเค แลตาอื่นต่อครับผม ตานี้เบ็ดขาดเลยพี่น้องเอ้ย ปลาไปพันกินกัดสายนะครับ นั่นผมตรงไปตรงนั้น กัดสายขาดเลยพี่น้อง เสียดาย น่าจะตัวเต้าผมว่ะ ผมมาแลช้าไปสักนิดครับผมนะครับ โอเค ไม่พรือ เดี๋ยวแลอื่นต่อครับผม ดูอย่างไรดิ ไม่ครับ หลุดเม็ดนี่ครับ มาแลช้านี่หลุดจัด นี่ครับ นี่ครับ ที่ขาดไม่ได้ครับผม ลงน้ำก็คือว่าติดมาเลยแล้วครับ นี่ ปลิงครับผม ปากควาย ไอ้ยะ อุ้ย โอเคครับ คนฟองเหมือนกันเนี่ย บางทีแต่ตัวเต้าเกินครับผม โอเคครับผมนะครับ สรุปยอดก็คือได้แต่ว่าติดเหลืออยู่แค่หนึ่งตัวครับผมนะครับ ได้หนึ่งตัวครับผมนะครับ ไซส์ก็ประมาณหัวแม่มือครับผม พอสามปัดพอดีนะครับ แต่ว่าติดนั้นหลายตาเกือบทุกตาครับผม เอาไปพันหญ้าครับผม เสียดายผมมาแลช้านะครับ มันก็เลยเอาไปพันหญ้าหมดครับผมนะครับ บางตาก็ขาดครับผม แต่ก็ไม่พรือครับผมนะครับ ถือว่าโอเคครับผม เหยื่อหมูนะครับ จากแต่เมื่อวานพยายามหาแลรูนะครับ ก็หาไม่เป็นนะครับ <laughs> หาไม่เจอนะครับ ก็เลยตรงๆ ไว้ตามป่าหญ้านะครับ นะครับ ปรากฏว่าเนี่ยครับ ก็ได้มาหนึ่งแต้มครับผมนะครับ ก็ถือว่าโอเคครับผมนะครับ แต่ว่าท่านใดที่ชอบเกี่ยวกับการหากินแบบบ้านๆ ก็ฝากกดติดตามครับผม ช่องวิถีคนหากินแบบบ้านๆ นะครับ แล้วก็ฝากติดตามเพจทาง Facebook นะครับ วิถีคนหากินแบบบ้านๆ นะครับ เสิร์ชหาได้เลยครับผมนะครับ ตอนนี้ก็มีเพจขึ้นมาแล้วครับผมนะครับ ได้สร้างเพจขึ้นมาแล้วนะครับ ถ้ามีอะไรคอมเมนต์ก็มีความติชมยังไงก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้ครับผมนะครับ นะครับ แล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ครับผมนะครับ สวัสดีครับผม